น้ำลด บางพื้นที่น้ำลดลงแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จะต้องเจอหลังน้ำลด คือการฟื้นฟู การเยียวยา
หนักหน่วงมากโคลนน่ะ
หนักหนาสาหัสมากเลยนะครับ
ล้างบ้าน ล้างถนน ล้างเมืองกันเนาะโคลนมันมาแบบ
อ้อ
เพราะมันเป็นน้ำป่านะคะ
ครับ
แล้วล้างโคลนตอนที่น้ำมันไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็หนักหนาสาหัส คือเราก็ไม่เคยเจอกับตัวเองนะ
อา
แต่พอเราเห็นปุ๊บเนี่ย โอ้โฮ เรารู้สึกว่า นี่ต้องเป็นงานหนักมาก ๆ อีกส่วนหนึ่งแน่ ๆ เลยอะ อืม
อืม คน
แล้วค่ะ
หลายคนอาจจะมีประสบการณ์นะ ปี ห้าสี่ เนี่ย แม้ว่า อ่า อ อ ไม่ใช่น้ำป่าก็ตามนะ คือแต่ว่าบ้านมันจมน้ำเป็นเดือน ๆ เนี่ย ก็
อืม
มหกรรมการล้างบ้าน การขนของไปทิ้ง ขยะ ขยะจากบ้านเรือนน่ะ พวกเฟอร์นิจ้งเฟอร์นิเจอร์กองโต
อืม
ๆ แบบหลายถนนหลายเส้นเลย เป็นอย่างงี้เลยนะครับอารมณ์จะคล้าย
ค่ะ แต่แต่ไม่ต้องห่วงนะ
ๆกัน
ไม่ต้องห่วงนะ เพราะเดี๋ยวพอน้ำลงเรียบร้อย
ทำไมล่ะ?
เดี๋ยวนักการเมืองเขาจะลงไปช่วยไง
อ๋อ มี มี ช่วยทำคอนเทนต์เหรอ?
ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ถึงจะใช่ถึงจะใช่
<chuckles> มีแล้วนี่
แต่เราก็ไม่รู้อะนะ แต่ว่าเราก็หวังว่านักการเมืองเนี่ยที่จะ
อา
เอ่อ เสนอตัวไปลงพื้นที่ตอนเนี้ย กรุณาอย่าแค่ไปทำคอนเทนต์
ครับ
แล้วก็บอกว่ามาช่วยแล้วจ้า มาแจกอาหารแค่นั้นพอ
อา
ไม่ เราอยากให้ลงไปช่วย
มาจ้องตา
คือช่วยจริง ๆ มาจ้องตาเออ
อา มาจ้องตาแล้วจ้ะเออๆนะ
คือหนิง หนิงชอบเพจหนึ่งมากเลยอะ เขาทำไอ้เนี่ย ศูนย์จ้องตา เขาทำศูนย์จ้องตาชอบมากเลย
เออๆ ๆ ๆ ๆ
<chuckles> เขาทำศูนย์จ้องตา เราก็แบบ โอ้โฮ เออ ๆ ใช่ ๆ เราไม่เน้นช่วยนะ เดี๋ยวเป็น เป็นบุญ เป็นบุญ เป็นบุญเป็นคุณกัน
อา
เราเน้นจ้องตานะคะ ใครอยากจ้องตาก็มาจ้องตากับเราได้ที่ศูนย์นี้
อา
<chuckles>
เออ แล้วก็ผม ผมก็ตลกนะคุณ คุณหนิง เป็นทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเลยนะ
ค่ะ
กลัวกฎหมายกันมากเลยนะ ที่เอี่ยมแบบเนี้ยกลัวกฎหมายนะ
อืม อืม
เมื่อวานพรรคประชาชนมั้งเขาแถลง เขาลงพื้นที่กันอะนะ บอกเนี่ย อ่า ภายใต้การระมัดระวังเรื่องของ พรบ. เลือกตั้งอะไรเนี่ย เออ คุณ สู้อาจารย์เฉลิมชัยผมไม่ได้นะ อาจารย์เฉลิมชัย โฆสิตพิพัฒน์อะ
อืม ค่ะ
มีตังค์อะ ทำไมอะ ขับมอเตอร์ไซค์เจอคนเดือดร้อนแจก ๆ ๆ เจอกู้ภัยแจก อาจารย์บอกกู้ภัยก็ต้องใช้ตังค์เหมือนกัน
คือไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยากอะ เนี่ยเห็นแบบ
เออไม่ต้องวุ่นวาย
ดาราหลายคนเลยเนาะคุณบุ๋ม ปนัดดานั่นท้องด้วยนะ คุณบุ๋มปนัดดานั่นท้องอยู่นะ
อา
แล้วก็
นี่ ๆ อาจารย์เฉลิมชัยนี่
คุณบิณฑ์อะไรอะ เขาก็ลงพื้นที่ แล้วเขาไม่เห็นจะมีข้อแม้เลยอะ
อา
เขาก็เต็มที่ของเขาอะ
อา
แล้วเนี่ยเอออาจารย์ก็พาแก๊ง
อา นี่เห็นไหมเนี่ยแกก็ขับ ลุย
เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยอาจารย์แกจะสนุกกับนี่แล้ว แกจะสนุกกับการขี่มอเตอร์ไซค์วิบากไปเที่ยวของกับแก๊งของแกแล้ว
อา
เนี่ย
นะ
ก็ลงพื้นที่ไป ไปแจกเงินใช่ไหมคะ หอบเงินล้านไปนะ
แจกเงินแจกเงินสด ๆ เลย คือ
หอบเงินหลักแสนไป
คืออย่างที่ผมเคย เคยคุยให้ฟังอะ ตอนเนี้ยคือชาวบ้านเนี่ยต้องการเงินนะ เพราะว่ามันต้องใช้ตังค์เยอะอะนะ โอเค ข้าวของอะไร ข้าวอาหงอาหารอะไรก็ ก็โอเค แต่ทีเนี้ยถ้ามีเงินไปแจกเนี่ย คือใครมีเขาก็ไปช่วยอะ อันนี้คล่องตัวหน่อยไม่ใช่ราชการ
อืม
ใช่ไหม เขา เราก็เข้าใจราชการมันต้องมีระเบียบมีกติกา
อืม
แต่แบบเนี้ย
อืม
นะ
อืม
เออ นักการเมืองคิดได้ไหมอะ นักการเมืองรวย ๆ ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เอาไปช่วยชาวบ้านเนี่ย
โอ๊ยแต่นักการเมืองเอาเงินไปแจกแบบนี้ก็ไม่ได้อยู่หรอก ก็เข้าใจได้นะ
เออ นะ
เออเอาเงินไปแจกไม่ได้
<chuckles>
แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาอยากเห็นก็คืออย่างงี้
ไม่ก็ก็ ผ่าน
ชาวบ้านอยากเห็นก็คือ
ผ่านมูลนิธิสิ
เวลาเรามาเนี่ย ช่วยมาบ่อยๆ เหมือนตอนมาหาเสียงหน่อย
เออ
เพราะตอนมาหาเสียงเนี่ยมาจังเลย
นะ
เคาะประตูกดกริ่งหน้าบ้านจังเลย
เออ
แต่พอคนเดือดร้อนเนี่ยหายไปไหนกันหมด กลัวกฎหมายกันหมดเลยเนี่ย
เออ กลัวกฎหมาย
ฮะ
นะ
เออ
ใช่ ๆ
ค่ะเออนี่
นี่ ๆ
ๆ เพจเนี่ยชอบ
ขณะ
ชอบ ชอบ
นะ
ค่ะ
ขณะนี้สถานการณ์น้ำที่เชียงรายเริ่มคลี่คลายแล้ว นักการเมืองสามารถพาทีมงานเข้าไปถ่ายทำคอนเทนต์ได้ จึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะ คือเราไม่ได้เหมารวมหมดหรอกนะ แต่ว่าเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเขามองยังไงนะ เอ่อ คือเอาแหละ ในแง่ของการแก้ ส แก้ปัญหาเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ อ่า มีข่าว อ่า นายกประชุมจะตั้งศูนย์ อ่า อะไรอะ บัญชาการเหตุการณ์อะไรต่าง ๆ เหล่านี้ ผมก็ถามว่า นี่เธอผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เพิ่งจะมาตั้ง <chuckles> เพิ่งจะมาตั้งศูนย์นะ อ่า ไม่เป็นไรมาช้าดีกว่าไม่มาเนี่ยเรามองโลกในแง่ดีนะ อ่า นอกจากที่เชียงรายแล้วนะครับ ทางภาคเหนือตอนนี้สถานการณ์ริมโขงก็น่าเป็นห่วงอยู่นะ คุณนันทิยา ริมโขงก็แถว
ค่ะ
ๆ เลย หนองคาย อุบลราชธานีนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นน้ำคนละแบบแบบที่เชียง จากที่เชียง อ่า แบบเชียงราย เชียงรายนะน้ำป่าไหลหลากใช่ไหม ริมโขงนี่คือระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ มีหลาย หลายอำเภอใน สามสี่ จังหวัดก็ได้รับผลกระทบกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบรายละเอียดทั้งในแง่ของสถานการณ์ ในแง่ของการช่วยเหลือนะครับ ของภาครัฐแล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะครับ การเมืองเป็นไงบ้าง การเมืองเมื่อวานนี้
พิษโลกไงพิษโลก
ยักไหล่ป่ะ
พิษโลก
ยักไหล่
ก็ยักไหล่ก็ได้
ยักไหล่
แต่ยัก แต่ยักน้อยนิดนึง
อา เดี๋ยวไหล่หลุด
ยักไหล่น้อยนิดนึง เออ เดี๋ยวไหล่หลุดเพราะว่ายักมาเยอะแล้ว อันนี้เราก็ยักไหล่แล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ไปต่อ
อา อา
<laughs>
<chuckles> นี่ ๆ แหม
ยักจนไหล่หลุดเลยเห็นไหม
อะฮะ
เออ <chuckles>
เออ แพ้มาหลายที่แล้วนะ
แพ้ยับเลยนะ เนี่ยอยุธยาชัยนาท
แพ้ยับ อยุธยา
ราชบุรีนะคะ แล้วก็นี่ล่าสุดที่พิษณุโลกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็แพ้ แต่ว่าเอาจริงๆก็แพ้ไป แพ้ไปก็ไม่เยอะหรอก
เจ็ดพันกว่าคะแนน
แพ้ไปไม่เยอะ
อืมๆ
แพ้ แพ้ แพ้ไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องถอดบทเรียนกันว่า ทำไมก้าวอะไรนะ ประชาชนแพ้มาทุกจังหวัดเลย
อืม
ทั้งๆที่ระดมสรรพกำลัง
อืม
คนเด่นคนดัง คนที่คิดว่าตัวเองมีด้อมเนี่ย ก็ลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงกันเต็มที่ แต่ว่าทำไม ทำไมถึงพ่ายแพ้มาหลายจังหวัดแล้วนะ
อืม ครับ อ่ะนะ อ้าวก่อนจะไปลงรายละเอียดของข่าวนะ แจ้งให้ทราบหน่อยหนึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะ เออ ถ้ารุ่นผมเนี่ยต้องรู้จักคนนี้นะ คุณป่วยเอียงนะ คุณป่วยเอียง หนิงรู้จักไหม ทันไหม อ้าว โอ้โห นี่ คุณป่วยเอียงกระบี่ไร้เทียมทานนะ โอ้โห เมื่อก่อนนี้นะ พอห้าโมงเย็นนะ เล่นอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องวิ่งเข้าบ้านเพื่อที่จะไปเปิดทีวีดู กระบี่ไร้เทียมทานหนังจีนกำลังภายในที่ดังอาจจะดังที่สุดเลยในยุคยุคสัก เอ่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะเออสี่สิบเกือบห้าสิบปีแล้วนะ เอ่อฉีเส้าเฉียนนะเป็นเป็นคุณป่วยเอียงคนแรกเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเห็น เห็นเมื่อวานนี้คนในเฟซก็น่าจะรุ่นๆนี้แหละก็พูดถึงกันเยอะนะ ความดังของกระบี่ไร้เทียมทานเนี่ยคุณนันทิยาเชื่อไหมตอนนั้นน่ะนะ เอ่อพระเอกเนี่ยในหนังเนี่ยพระเอกตาย นะ เออพระเอกตายปรากฏว่ามีหนังสือพิมพ์จีนน่ะ ที่ตีพิมพ์ในเมืองไทยเนี่ยนะ ซื้อหน้าโฆษณาไว้อาลัยนะ
โอ้โฮ
เออนี่คือความโด่งดังของคุณป่วยเอียงเนี่ยนะ เออนี่ไหนไหนใครเป็นแฟนกระบี่ไร้เทียมทานสารภาพมาซะดีๆนะไม่ต้องอายหรอกนะ <laughs> ต้องมีห้าสิบ สี่สิบปลายๆห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะเออกระบี่ไร้เทียมทานนะนี่ก็ เราก็ได้สัจธรรมนะเออเพราะว่าเรื่อง ชีวิตคนมันก็ต้องแบบนี้แหละนะ ถึงวันหนึ่งก็ต้องต้องจากลากันไปไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนยังไงนะอ่าอ่ะมา ไปลงรายละเอียดกันเลยนะครับเรื่องของอ่าสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าที่เชียงรายสถานการณ์หลายพื้นที่จะจะดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่า หลายพื้นที่ก็บอกยังยังบ่นอยู่เลยว่าความช่วยเหลือมันยังเข้าไปไม่ถึง นะคะ
อืม
ก็เลยฝากเนี่ยร้องเรียนไปผ่านนายกเนาะ เพราะว่านายกก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อรวมถึงประชาชนเองก็หวังว่าส่งข้อความฝากไปถึงนายกแล้วเนี่ย เผื่อนายกจะได้ จะได้เอ่อเร่งรัดนะคะ ไปยังหน่วยงานอื่นๆนะคะ ให้เข้าไปดูให้อย่างครอบคลุมนะคะ ก็หลังจากที่คุณแพทองธารโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงการเรียกประชุมทีมงานเพื่อตั้งศูนย์ปฏิบัติการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ คือบางส่วนก็ให้กำลังใจนะ แต่ว่าบางส่วนเองเนี่ยก็เอ่อเหมือนกับเป็นการมาคอมเมนต์นะคะ ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานะ เอ่อ ดูเหมือนว่าบ้านเขาเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือเลยนะคะ การช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง ประชาชนต้องช่วยเหลือกันเองอะค่ะ แล้วก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปแจกจ่ายอาหารถึงในพื้นที่ด้วย เพราะว่าบางพื้นที่มีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยที่ยังไม่สามารถย้ายออกไปจากศูนย์พักพิงได้อะนะคะ
อืม
ในคอมเมนต์ก็บอกว่ามีคนแก่คนเจ็บติดอยู่ในบ้านหลายคนเลยนะคะ ที่ รอไม่ไหวเนี่ยนะคะ ที่แบบอยากให้ความช่วยเหลือลงไป แล้วก็คือเอาจริงๆแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีเฉพาะแต่สถานการณ์ที่เชียงรายอย่างเดียวเนาะ ในพื้นที่แถบหนองคายแถบอีสานน่ะ
ครับ
ก็มีสถานการณ์น้ำท่วมด้วยอะค่ะ
อืม
ก็เลยฝากไปผ่าน Facebook ของนายก เผื่อนายกจะได้เห็น ไม่รู้นายกจะได้อ่านบ้างหรือเปล่านะ
อือฮึ
<laughs> นะแต่เขาก็คืออย่างน้อยได้ส่งผ่านช่องทางที่คิดว่าน่าจะตรงสุดไปถึงนายกแล้วอะนะคะ
อืมอืม ครับ
อืม
คือยุคนี้มัน มันสื่อสารแบบนี้ได้อยู่แล้ว ใช่ไหม การ อ่า สื่อสารระหว่างประชาชนกับผู้นำกับอะไรต่าง ๆ ก็ Social Media ก็เข้าถึงได้ นายกก็จะสื่อสารอะไรก็โพสต์ โพสต์นะครับ จริง ๆ ไอ้เรื่องการประชุม เรื่องอะไรต่าง ๆ เนี่ย ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้หรือวันอะไรก็ได้นะ ถ้า เอา เอาพูดกันตรง ๆ เนี่ยไม่ได้อคตินะ การทำงานในรอบนี้เนี่ยช้ามากนะ อย่างที่บอกอะ เพราะความเกรงเรื่องของข้อกฎหมาย มากเกินไปเนี่ยนะ มันเลยทำให้สถานการณ์มัน มันไม่ทันการอะ จนชาวบ้านเขาบ่นอะว่า ทำอะไรกันอยู่นะ แล้ว แล้วเมื่อวานเพิ่งโพสต์ว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละ จะประชุมใช่ไหม จะประชุมตั้งศูนย์อำนวยการนะ คือปัญหาของที่เชียงรายเนี่ย เท่าที่ทราบแล้วก็มีคนสะท้อนให้ฟังก็คือว่า เอ่อ มันไม่มีการรวมศูนย์นะ หลายต่อหลายเรื่องเนี่ย รัฐบาลเองก็เพิ่งมาตั้ง เอาละ มองในแง่ดีก็ช้าดีกว่าไม่มี แต่ว่าต้อง ก็ ก็คือช้าน่ะนะ เออ ช้าบอกว่าจะเรียกประชุมทีมงาน คือไอ้ประชุมทีมงานเนี่ยดึกดื่น เอ่อ เสาร์อาทิตย์มันก็เรียกประชุมได้นะ ก่อนหน้าจะไปเชียงรายเราก็เห็นนายกเนี่ย
อืม
เอ่อ อะไรอะ ให้เวลาไปกับการดูฤกษ์ดูยามนะ ไปเซ่นสรวงบูชาโน่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งข้อกฎหมายเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วว่า
คือถ้ามัน
มันก็มีช่องว่างให้ทำได้อยู่
คือถ้ารู้สึกว่ามันด่วนจริงๆอ่ะ มันต้องไม่มีเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
ใช่
แล้ว แล้วสามารถจะประชุมที่ไหนก็ได้นะ
นะ
เดี๋ยวนี้เนาะ
ถูก
เออ
จะ Zoom จะ LINE อะไรได้หมดอะ
ไปไป ไปบ้านจันทร์ยังได้เลย ใช่ไหม
เออ
เวลาดู
ถูก
อ่ะ คนขับรถไปบ้านจันทร์ยังไปได้เลยอ่ะ แต่ว่า
ไปบ้านจันทร์ส่องหล้า รอบแบบ แบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวเรื่องคลิปเลยนะ เพราะมันไม่ผิดกฎหมาย เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไป ชาวบ้านก็จะได้แซ่ซ้องสรรเสริญ โอ้โฮ ดูสิ ดึก ๆ ดื่น ๆ นายกเป็นห่วงประชาชนนะ เรียกประชุม ครม. อา เฉพาะที่เกี่ยวข้องก็ได้นะ อ่า ด่วนเลย
อืม
จะตั้งศูนย์บัญชาการช่วยเหลือประชาชนอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ย เออ
อืม
ปัญหาคือนายกได้คิดหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่ายังต้องรอ พ พ่อ พ่อ พ่อว่าไงพ่อ พ่อเอาไงดีพ่อ อย่างงี้หรือเปล่า?
คนเขามองแบบนี้นะตอนนี้นะ
เออ
เอออ่ะ
อืม
นะก็จะตั้งนะ
อืม
จะตั้งแล้วนะ ศูนย์อำนวยการ เอ่อ ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะ อ่า
ค่ะ
ก็เดี๋ยวประชุมวันนี้แหละ
นะคะ
นะครับ อืม
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ คุณภูมิธรรมก็สั่งกองทัพระดมความช่วยเหลือนะคะ ก็อันนี้ก็คงสั่งไปตาม
อืม
ตามบทบาทหน้าที่เนาะของรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าดูแล้วบทบาทของกองทัพ ทุกๆส่วนก็ดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะ อ่ะ ประเด็นนี้เราก็งั้นขอข้ามไปกันละกันนะสำหรับประเด็นเนี้ย
ครับ
อันนี้เป็นภาพตอนที่
ครับ
คุณแพทองธารนั่งเครื่องบินจะไปเชียงรายเนี่ยนะคะ ก็มีนักมีคนแบบเก็บภาพเอาไว้ว่าเป็นการประชุมกลางอากาศเลยนะคะ ในขณะที่นั่งเครื่องบินไป
อา
ไปดูแลช่วยเหลือประชาชนนะ ให้กำลังใจที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ นายกก็มีการประชุมกันบนเครื่องบินเลยนะคะ นี่เห็นไหม ขยันขันแข็งกระตือรือร้น
อืมอืม ๆนะ
แม้แต่บนเครื่องบินก็ประชุมนะคะ
อืม อืม
<laughs> โอ้โห คนถ่ายรูปกันใหญ่
<laughs>
<laughs>
เออ นะ
ค่ะ
แม่ ประชุมแล้วมีนักข่าวด้วยนะ ประชุมต้องมีนักข่าวด้วยนะ อ่า เธออย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้น
อ่ามันก็ต้องมี
อ้าว ว่าไปนะครับ
ก็ต้องมีเก็บรูปไว้นะคะ
เออ ก็อย่างที่ ที่คุณหนิงบอกอะ เดี๋ยวนี้มันสามารถประชุมแบบ เนี่ย อย่างเราจัดรายการอยู่คนละที่ยังจัดกันได้เลย ใช่ไหม
อืม
อา
ค่ะ
ทำไมนายกบอก อ้าว มาดูซิ อา อาจารย์ชูศักดิ์ช่วยดูหน่อยมี อ่า กฎหมายว่ายังไงบ้าง เราทำอะไรได้ขนาดไหนยังไง เอากางรัฐธรรมนูญดูซินะ อ้าว อ่า สำ สำนักงบดูซิงบกลางเราเหลือเท่าไร อะไรยังไง พอที่จะช่วยในอำนาจนายกทำอะไรได้บ้างอะ โบ๊ะบ๊ะ ๆ ออกไปเลย แบบเนี้ยมันถึงจะได้ใจชาวบ้านนะ เออ อ้าว นี่มาดูในส่วนของมหาดไทยนะครับ อ่า การตอนนี้รัฐมนตรีเริ่มทำงานแล้วไง บอกเนี่ยผมมีอำนาจเต็มแล้ว ผมสั่งกลาโหมก็สั่ง คือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาทำไปก่อนที่รัฐมนตรีจะสั่งไกลแล้วนะ ทหงทหารอะไรไป แล้วก็ เอ่อ ปภ.อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะ มตหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลก็สั่งการให้ อ่า เร่งสำรวจความเสียหายนะครับ เพื่อที่จะ อ่า นำมาเป็นข้อมูลในการเยียวยาประชาชนในพื้นที่นะครับ โดยบอกเมื่อวานนี้มีการประชุม อ่า กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับ ติดตามสถานการณ์ภาพรวม แล้วก็เรื่องของการให้การช่วยเหลือ การบัญชาการสถานสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะ ก็ได้มีการกำชับการปฏิบัติงานให้ดำเนินการ การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ว่า อ่ การดำเนินการใดที่เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานทำได้ก็ขอให้ทำทันทีโดยยึดเจตนารมณ์เป็นหลักไม่ต้องรอการสั่งการจากรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ต้องกังวล ว่าใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิหรือแม้กระทั่ง มีการตั้งคณะกรรมการสอบนะ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ว่าไม่ต้องกลัวถ้าทำดีแล้วพวกตนทุกคนพร้อมจะปกป้องอย่างเต็มที่ หรือการถูกตั้งสอบสวนหรือถูกดำเนินคดีใดๆรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับไม่ฉะนั้นแล้วจะไม่สามารถปฏิบัติงานได้นะคือคุณอนุทินบอกลุยไปเลยไม่ต้องไปกังวลอะไรมากไม่ต้องคิดมากอะไรทำได้ทำเลย นะอ่าเนี่ย ไม่ต้องรอสั่งการให้ยึดเจตนารมณ์เจตนารมณ์คืออะไรคือการ ช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากความเดือดร้อนได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็สั่งให้มีการสำรวจข้อมูลต่างๆนะเพื่อเป็นเป็นฐานในการที่จะมาพิจารณาเรื่องการเยียวยาต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ